สวัสดีครับมาพบ กับ ช่องเว็บร้อยสิบใบพาเที่ยวนะครับช่องเว็บร้อยสิบพาเที่ยวก็ที่พามาชม ฐานุถนนมิตรภาพนะครับหรือว่าหนทางมิตรภาพล่ะครับ <laughs> ครับบรรยากาศดีๆเลยครับภาพนี้ถ่ายถึงสะพานลอยนะครับ ถ่ายถึงสะพานลอยครับเนี่ยครับอ่า เอ๊ตรงนี้ก็ ที่มันทาง เตตรงไปก็ที่เขาโคราชนะครับเพราะว่าเรียบร้อยสิบใบก็จำไม่ได้นะครับแต่ว่ารู้ว่าถนนมิตรภาพแล้วครับ ข้างหลังก็ที่แม่น ไปตรงมอถนนมอเตอร์เวย์แล้วครับภาพนี้พอดีมาเห็นบรรยากาศสวยๆงามนะครับเลยเก็บภาพมา ให้ เอฟ ซี ทุกท่านได้รับชมกันนะครับนี่คือถนนถนนมิตรภาพสายโคราชนะครับ ถ้าเดี๋ยวไกลบูนถ้ากลับมานะครับกลับมาจากโคราชนะครับถ้ามาจากทางหลังก็คือไปเขาโคราช มาจากสระบุรีที่เขาโคราชนะครับถ้ามาก็คือมาจากโคราชที่เขาสระบุรีนะครับ ถนนเส้นนี้ครับสวยงามมากๆเลยนะครับนะครับพอดีก็ เรียบร้อยสิบใบเนี่ยนะครับถ้าตรงไปไปสระบุรีนะครับ นะครับบรรยากาศแต่มองไปไกลก็เห็นกังหันลมนะครับกังหันลมเขาใหญ่เที่ยงนะครับ นะครับ สวยงามมากๆเลยนะครับบอกเลยว่าสวยงามมากๆครับเนี่ยครับบรรยากาศดีมากๆแล้วมื้อนี้ก็ถือว่าบ่ถึงว่าร้อนหลายบ่ถือว่านั่นนะครับ นะครับชมน้องกันเลยครับรถกับบ่ค่อยหลายเด้อครับมื้อนี้ครับนะครับถ้าตรงตรงไปนะครับตรงไปตรงไปอีกอ่ะไปอีกที่เห็นป้ายเขียวอยู่ไกลครับก็จะเป็นเขาถนนอ่า ถนนทางมอเตอร์เวย์นะครับแต่มีแต่มอเตอร์เวย์นะครับที่เราเห็นดีว่า สองร้อยสิบใบท้ายไปนะครับ วันนี้ก็เลยมาขึ้นเห็นเห็นสะพานลอยขึ้นสะพานลอยท้ายนะครับ แต่เบิ้งนะครับอีกมุมหนึ่งนะครับ อีกมุมหนึ่งนะครับของถนนมิตรภาพสวยงามมากๆนะครับ <laughs> ครับฝากติดตามฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ช่องเว็บร้อยสิบใบพาเที่ยวหน่อยนะครับเป็นช่องน้องใหม่นะครับขอบคุณหลายๆนะครับขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมช่องเว็บร้อยสิบใบพาเที่ยวนะครับ นะครับท้องฟ้าสวยงามมากๆเลยนะครับสวัสดีครับ